Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหนูเบียร์พามาที่แกรนด์เชียงการีล่านะคะอยู่ในซอยของซอยธนิยะค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเรามีอะไรชิมบ้างนะคะเดี๋ยวตามดูค่ะลุย
เมนูจานแรกกับยำสาหร่ายแมงกะพรุนนะคะ ถือว่ารสชาติใช้ได้เลยค่ะ ไม่มันก็แล้วก็ตัวแมงกะพรุนคือดีค่ะ ออเดิร์ฟ4อย่างนะคะ เริ่มต้นด้วยไก่แช่เหล้ากระเพาะปลาผัดแห้ง ขนมผักกาด แล้วก็เป็นตัวเบคอนเม็ดมะม่วงค่ะ อันนี้รสชาติเฉยๆธรรมดาค่ะ
Sorry ass DJ.
เมนูผัดนานะคะ กับเป็ดปักกิ่งที่นี่เขาจะทำให้เลยนะคะ ก็คือจะพันให้เป็นแบบคำๆให้เลยค่ะ ใส่ซอสให้เรียบร้อยนะคะ รสชาติก็ธรรมดาค่ะ ไม่ได้ว้าว พิเศษนะคะกับน้ำซุปที่ใช้ลวกกุ้งมังกรกับปลากระพงนะคะ มาแล้วค่ะ กุ้งมังกรนะคะ ก็คือจะเสิร์ฟเป็นแบบนี้เลย มาพร้อมกับปลากระพงค่ะ สองเมนูนี้ถือว่าเป็นเมนูไฮไลท์ของรอบนี้เลยนะคะ รสชาติดีค่ะ ถือว่าดีแต่ก็ไม่ได้ว้าวเหมือนกัน แต่ก็ดีค่ะ รอบนี้โดยส่วนตัวชอบปลากระพงมากกว่ากุ้งมังกรนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ ก็ดีก็เหมือนกินสไปซ์ใส่วุ้นค่ะ เมนูนี้นะคะเป็นกุ้งลวก ถือว่าเป็นกุ้งสดนะคะ แล้วก็สามารถให้เขาแกะแล้วก็เรียงแบบนี้ได้เลย สำหรับตัวกุ้งก็หวานดีค่ะ จิ้มกับซีฟู้ดหรือวาซาบิก็ได้นะคะ เมนูต่อไปเป็นเมนูหอยสังค่ะ เนื้อก็จะแบบเด้งๆหน่อยนะคะ แข็งๆนิดๆ สำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็นำไปจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด สำหรับหนูเบียร์ก็รสชาติแปลกดีค่ะ มันกรึบ ถือว่าสดนะคะ เมนูถัดมาค่ะกับโจ๊กเป็ด ส่วนตัวชอบกินโจ๊กกุ้งมังกรที่นี่มากกว่านะคะ แต่ก็ถือว่าไม่แย่ เพราะโจ๊กที่นี่ก็ถือว่าอร่อยค่ะ เมนูถัดมาค่ะกับหมี่ฮ่องกงผัดกุ้งมังกรนะคะ ที่นี่ผัดเส้นหมี่ได้อร่อยแห้งค่ะ ดีแต่มาสุดท้ายคืออิ่มมาก เพราะยังไม่หมดด้วยนะคะ เพราะยังมีในส่วนของหวานนั่นก็คือสาคูแคนตาลูป ที่นี่ก็ถือว่าโอเคค่ะนะคะ แต่สาคูน้อยไปนิดนึง เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ